万物皆无光，只有你的眼明亮。
ข้าแค่อยาก
แต่งกับอาเนียน ท่านจะมีความสุขขึ้นมาบ้าง ถึงยังไงนางก็เป็นคนที่ท่านเห็นมาตั้งแต่เล็ก ในใจของท่าน นางน่าจะแตกต่างจากสตรีของยอดเขาจือจินพวกนั้น
อาเนียนแตกต่างจากพวกนาง แต่สิ่งที่แตกต่างของนางไม่ใช่ความแตกต่างที่ข้าอยากจะแต่งกับนาง
ท่านแต่งงานกับอาเนียน ทั้งสามารถสยบความขัดแย้งระหว่างสองแคว้นได้ มิหนำซ้ำอาเนียนจิตใจใสซื่อบริสุทธิ์ ความรู้สึกที่มีต่อท่านท่านเองก็รู้ดี เป็นสิ่งที่ไม่มีสตรีคนใดจะเทียบได้อย่างแน่นอน
เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าใจข้าคิดยังไง เจ้าแค่คิดถึงแต่อาเนียน อาเนียนอยากแต่งให้ข้า ในใจเจ้าคิดว่าข้ามีหญิงสาวอยู่มากมาย จะมีเพิ่มสักคนหรือน้อยลงสักคนก็ไม่เป็นอะไรเลยถูกไหม
ท่านพูดอะไรของท่าน ข้าแค่รู้สึกว่าในเมื่อก่อนหน้านี้ท่านสามารถดึงตระกูลพวกนั้นมาเป็นพวกโดยการแต่งงานกับผู้หญิงเหล่านั้นได้ ตอนนี้ท่านจะแต่งกับอาเนียนแล้วอาเนียนด้อยกว่าพวกนางตรงไหน ท่านมองข้าแบบนี้ทำไม ปีนั้นตอนท่านแต่งกับเฉินหลงซินเย่ตื่นเต้นดีใจจะตายไป บัดนี้ท่านแต่งกับน้องสาวข้าอาเนียนแล้วทำไมกัน ทำไมถึงไม่สมัครใจ
ข้าตื่นเต้นดีใจตอนไหนกัน ตาไหนของเจ้าที่เห็นเป็นเช่นนั้นกัน จะพูดมาเสียว่าข้าตื่นเต้นดีใจยังไง
แม้ข้าไม่ได้เห็นเองกับตา แต่ว่าปีนั้นตอนท่านแต่งเฉินหลงซินเย่เหล่าราษฎรของเฮาหลิงต่างพูดคุยกันทั่ว คนทั่วทั้งใต้หล้าต่างเห็นว่าท่านตื่นเต้นดีใจจะตาย
เสี่ยวเยา คนอื่นจะพูดเช่นนี้ก็ได้แต่เจ้า เจ้าพูดได้ยังไงกัน
ช้างเสวียน มีปัญญาพรุ่งนี้ท่านก็ไปเมาอาละวาดต่อหน้าแขกเรือทั่วทั้งต้าฮวางและขุนนางสำคัญทั้งสองแคว้นดูสิ
ซีหลิงจิวเหยาข้าจะบอกเจ้าให้ ทุกครั้งที่แต่งงานข้าล้วนทรมานใจทั้งนั้น ครั้งนั้นที่แต่งกับเฉินหลงซินเย่ข้ายิ่งทรมานใจ ทรมานจนกระทั่งข้าเกลียดตัวเองแล้วก็เกลียดเจ้าด้วย
คืนท่านเมาแล้วอาละวาดอีกข้าจะใช้กำลังแล้วนะ ข้าตีจริงๆนะ
ผู้หญิงพวกนั้นข้าไม่ต้องการ ข้าแค่อยาก ข้าแค่อยาก